สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าของชาวราศีพฤษภนั้น ด้วยอำนาจจากดาวพฤหัสจะทำให้การงานการเงินเจริญรุ่งเรือง ท่านมีโอกาสร่ำรวยกันทั่วหน้า และสิ่งที่ควรระวังที่ท่านละเลยไม่ได้ก็คือ การดูแลเอาใจใส่คนรักคู่ครองและมิตรสหาย อย่าให้ห่างหายไป บุคคลเหล่านี้ถ้าหากท่านละเลยไม่เอาใจใส่พวกเขา อาจส่งผลเสียกับชาวราศีพฤษภได้ เริ่มจากเดือนมกราคมทั้งการงานและการเงินจะถูกเลื่อนไป หรือไม่ก็ไม่เป็นไปตามตกลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศกับการศึกษาและเรื่องกฎหมายด้วยแล้ว ยิ่งต้องควรรอบคอบให้มากยิ่งขึ้น หากท่านต้องเซ็นสัญญาหรือมีการประนีประนอมท่านต้องถี่ถ้วน ส่วนท่านที่กำลังจะแต่งงานควรระวังเรื่องเงินทองของบาดใจที่อาจทำให้งานล่มได้ และสำหรับท่านที่ใช้จ่ายเงินทองออกไปมาก ก็อย่าได้ประมาทในช่วงนี้ เพราะนอกจากโรคภัยจะถามหาแล้ว ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ถูกหลอกให้เสียเงินอยู่ด้วยในช่วงนี้ มาถึงเดือนกุมภาพันธ์เดือนนี้การงานและการเงินของท่านอยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น ถ้ามีเงินผ่านเข้ามาท่านควรรีบคว้าเอาไว้ ใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับการงาน การติดต่อประชาสัมพันธ์ต่างประเทศ หรือการศึกษาก็อย่าประมาทนะครับ ควรติดตามผลงานอย่างสม่ำเสมอ จะได้มีข่าวดี ส่วนเรื่องความรัก คนที่มีคู่อยู่แล้ว จงหมั่นเติมความหวานให้มากขึ้น จะทำให้ความรักราบรื่นโรแมนติก ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่ ช่วงนี้หากท่านกำลังคุยกับคนต่างชาติ ก็อย่าเพิ่งคาดหวังให้สูงเกินไปนะครับ ควรดูท่าทีเขาไปก่อน มาถึงเดือนมีนาคมช่วงนี้มีความโดดเด่นมากที่สุดในรอบปี เมื่อการงานดี การเงินดี ความรักก็พลอยดีไปด้วย ช่วงนี้ท่านมีโชคเข้ามาจะมีลาภผลได้ดังใจหวัง การลงทุน การเสี่ยงโชคก็อยู่ในเกณฑ์ดี ส่วนท่านที่ทำกิจการค้าขาย การงานติดต่อประชาสัมพันธ์ต่างประเทศจะมีข่าวดีเข้ามา และยังรวมไปถึงคนที่มีคดีความถ้าหากท่านพยายามให้มากขึ้น ก็จะเป็นผลสำเร็จหมดทุกข์หมดโศก ส่วนคนโสดหากท่านมีการเดินทางไปต่างประเทศ ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆ จะเปิดโอกาสให้ท่านได้พบรักได้เจอเนื้อคู่ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักไม่ต้องเติมน้ำตาลก็หวานได้ จะยังไงความรักของท่านก็ยังหวานโรแมนติกอยู่แล้ว เข้าสู่เดือนเมษายนช่วงนี้โชคยังดีต่อเนื่อง เงินทองไหลมาเทมา ที่ได้มาจากผลงานที่ท่านได้ทำเอาไว้ หรือมีโชคลาภที่ทำให้มีโอกาสมากขึ้นเพราะการงานของท่านยังอยู่ในระยะขาขึ้น ที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปตราบใดที่ท่านยังทำงานสุจริตอยู่นะครับ ส่วนใครที่ทำงานในด้านมืดท่านอาจมีภัยมาถึงตัวจากงานที่ท่านทำ ในเรื่องความรักนี่เป็นช่วงเวลาที่ท่านต้องแบ่งเวลาให้เป็นความรักต้องมาก่อนเพื่อนจึงจะเป็นผลดีหากท่านแบ่งเวลาให้เพื่อนมากจนเกินไป อาจทำให้รักร้าวได้ มาถึงเรื่องสุขภาพก็เช่นกัน ท่านควรงดเสพสุราของมึนเมาทั้งหลายจะได้ห่างไกลจากโรงพยาบาล มาถึงเดือนพฤษภาคมช่วงนี้การลงทุนการร่วมหุ้นกันจะมีผลดีสำเร็จ ทั้งมิตรสหายและคนใกล้ชิดต่างก็เป็นใจให้งานราบรื่นเป็นช่วงเวลาที่จะมีเงินทองเข้ามา ส่วนการเซ็นสัญญาลงนามใดๆก็อย่าเพิ่งรีบร้อน หากเผลอไผลผิดพลาดอาจทำให้เสียรู้เสียเปรียบเขาได้ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังจากวันที่ยี่สิบไปจนถึงสิ้นเดือนนั้นท่านควรระวังให้มาก มาถึงความรักคนโสดจะมีข่าวดีช่วงนี้ไม่ต้องตามหาความรักนะครับเพราะความรักจะมาหาเอง ส่วนคนที่กำลังตกหลุมรักอยู่แนะนำว่าควรรักอย่างมีสตินะครับ เข้าสู่กลางปีเดือนมิถุนายนช่วงนี้การเข้าสังคมได้พบปะสังสรรค์หรือการไปร่วมเสวนาวิชาการจะได้เพิ่มพูนความรู้ให้กับท่าน ท่านที่ต้องการแสดงตัวตน ต้องรู้จักใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ สิ่งเหล่านี้จะทำให้กิจการงานของท่านเจริญรุ่งเรืองมีเงินเข้ามาอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ควรระวังก็ยังมีอยู่หากท่านคบคนผิดทำงานไม่สุจริตจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงได้ มาถึงเรื่องความรักเสน่ห์ของท่านจะได้มาจากคำพูดหรือการขีดเขียน ช่วงนี้ความรักเข้าสู่เกณฑ์ดีจะมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาให้ความสนใจ ส่วนคนที่มีโอกาสพบเจอกับเพศตรงกันข้ามทีละหลายๆคน ท่านควรตัดสินใจเลือกใครให้ได้สักคนนะครับเพื่อท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เสียที มาถึงเดือนกรกฎาคมเดือนนี้ท่านต้องพึ่งตัวเองให้มากถึงจะมีเงินทองเข้ามา ช่วงนี้โชคลาภยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ แต่การให้กู้ยืมท่านต้องรอบคอบ บริษัทห้างร้านหากจะให้สินเชื่อให้เครดิตกับลูกค้าควรพิจารณาให้รอบคอบเพราะคนที่เคยจ่ายดีช่วงนี้อาจไม่มีจ่ายก็เป็นได้ สรุปก็คือเรื่องงานของท่านอยู่ในระยะที่ประมาทไม่ได้ มาถึงความรักช่วงนี้คนที่มีรักอยู่แล้วไม่มีปัญหา ส่วนคนที่กำลังมีเพศตรงกันข้ามเข้ามาในชีวิตก็อย่าเพิ่งไว้วางใจจนเกินไป เพราะเขาหรือเธอคนนั้นอาจนำความยุ่งยากมาให้ก็ได้ในช่วงนี้ เข้าสู่เดือนสิงหาคมช่วงนี้กำลังสบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็แก้ไขได้ ท่านที่มีทีมงานมีลูกน้องจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี ท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างช่วงนี้มีความสะดวกการงานสำเร็จจะมีเงินเข้ามา ส่วนคนทำงานจะมีโอกาสมากขึ้นให้ท่านเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับ มาถึงเรื่องความรักช่วงนี้ท่านควรให้ความสำคัญกับคู่ของตัวเองให้มากเข้าไว้ เมื่อความรักเข้าสู่เกณฑ์ดีคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหายต่างเป็นใจช่วยให้ความรักมีสีสัน ส่วนคนที่ยังเป็นโสดอยู่ท่านควรอยู่กับที่มากกว่าการตามหาความรักหากท่านเดินทางไปเพื่อหารักในช่วงนี้อาจเจออุปสรรคมากกว่า มาถึงเดือนกันยายนคนที่มีงานเสริมทำการค้าขายออนไลน์จะมีรายได้เข้ามามาก บางคนมีมากเป็นกอบเป็นกำ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย ช่วงนี้สิ่งที่ควรระวังก็คือการทำสัญญาใดๆควรให้มีความชัดเจนทั้งจากคำพูดทั้งเอกสารสัญญา หากท่านทำกับหุ้นส่วนมีคู่ค้าคู่สัญญาจะช่วยให้ไม่ต้องทะเลาะกันเองในภายหลัง คนที่มีครอบครัวแล้วความรักยังราบรื่นดี ท่านจะได้ข่าวดีได้บุตรหรือธิดามาเป็นโซ่ทองคล้องใจ คนที่ยังเป็นโสดก็มีโอกาสได้พบรักท่านจะได้เจอคนถูกใจ จะสานสัมพันธ์รักกันไปจนได้เป็นคู่ครองกันไปในที่สุด เข้าสู่เดือนตุลาคมเดือนนี้ท่านอาจได้ดีมีโชคถึงขั้นมีลาภลอยเข้ามา การงานธุรกิจที่มีหุ้นส่วนการทำงานเป็นทีมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายได้ อุปสรรคที่เกิดขึ้นกับงานก็มีอยู่บ้าง เพราะโอกาสที่พนักงานลูกจ้างลูกน้องอาจก่อเรื่องให้ท่านเดือดร้อนสร้างความเสียหายได้ เรื่องนี้ท่านควรรอบคอบ ส่วนเรื่องความรักช่วงนี้ความรักของใครหากใครคิดนอกใจลุ่มหลงมัวเมากับคนที่ไม่ใช่คู่ของเราจะถูกหลอกให้เสียเงินไปกับการใช้จ่ายที่ไร้สาระ ถึงเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องใจเย็นกับหุ้นส่วนคู่ค้ากับคู่สัญญา ไม่วางอำนาจหรือแสดงความหวาดระแวงให้เขาเห็นว่าเราไม่ไว้ใจกัน จะทำให้เสียงาน บรรยากาศดีๆจะทำให้งานราบรื่นสำเร็จได้ง่ายขึ้น รายได้พิเศษของท่านก็จะมีเข้ามา แต่ก็จะขึ้นอยู่กับการติดต่อสร้างสัมพันธ์ของท่านด้วย ท่านจึงจะมีโอกาสมากขึ้น ส่วนเรื่องความรัก ช่วงนี้หากยอมได้ก็ควรยอมให้อีกฝ่ายเป็นใหญ่กว่า จะทำให้ความรักหวานชื่นโรแมนติกมากขึ้น ส่วนคนโสดเองจะมีโอกาสได้พบรักได้เจอเนื้อคู่ มีความยินดีปรีดา และสุดท้ายเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ไม่มีไข้หนัก แค่ปวดเมื่อยอ่อนเพลีย เมื่อได้พักผ่อนก็หายไปเอง เดือนธันวาคมสิ้นปีแล้ว ยิ่งต้องโอนอ่อนผ่อนปรน ต้องยอมเสียสละประโยชน์บางอย่าง เพื่อได้มาอีกอย่าง ท่านจึงจะได้ไปต่อ และจะช่วยให้การงานการเงินเข้ามาสะดวกขึ้น ทั้งกิจการและงานที่ทำก็จะสำเร็จได้ตามใจหวัง ส่วนเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ท่านต้องเป็นฝ่ายรับฟังมากกว่าเป็นคนที่ออกคำสั่ง เลิกจู้จี้ขี้บนจะช่วยให้ความรักราบรื่น สำหรับคนโสดนั้น การเดินทางไกลจะให้โชค ท่านจะได้พบรักกับคนที่ถูกใจที่มีอายุใกล้เคียงกัน แต่ถ้าหากการเดินทางครั้งนี้ ท่านพบกับคนที่มีอาวุโสมากกว่าหนึ่งรอบ ควรคิดให้รอบคอบก่อนตอบตกลงนะครับ เพราะเขาหรือเธอคนนั้นจะยังไม่ใช่คู่แท้ของท่าน ก็หวังว่าท่านจะได้รับความรู้และความบันเทิงกันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม